สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ หลังจากที่ไปลงคลิปมาโดนครับ พาพี่น้องเบิ่งการทำงานครับ ถมทีนะครับ มื้อนี้รถแล่นอยู่หกคันครับ พามาเบิ่งเจ้ายักษ์เขียวเฮาตักดินนะครับ รถดำอีกคันหนึ่งรอคิวอยู่ครับ แล่นน้ำกันหกคันครับ ลอกหน้าครับพี่น้อง นี่ครับ ฝีมืออาจารย์หลิวครับ รถดำแลนหกคันนะครับอาจารย์หลิวบอกว่าสบายมากครับ เนื่องจากรถคันใหญ่ครับ เจ้ายักษ์เขียวเฮาครับ พาพี่น้องมา เบิ่งการทำงานอีกมือนึงครับ ส่วนเจ้าซ่านี่เฮามือนี้ทำงานชั่วโมงครับ ขุดคลองขุดสานะครับมือนี้เจ้าซ่านี่ เลยพามาเบิ่งเจ้ายักษ์เขียวครับ อืมกัดต่อไม่ทีเดียว โอ้ เบิ่งการงัดต่อไม้ครับ โอ้ ต่อยุค่าครับ ตักประมาณห้าถึงหกตักนะครับเต็มครับ เวลาประมาณ เกือบบ่ายสองแล้วครับ พาพี่น้องมาอัปเดตการทำงานจักหน่อยครับโดนแล้วครับบริทายคลิปให้พี่น้องเบิง เป็นงานถมสระนะครับพี่น้อง งานถมสระ ประมาณ สองถึงสามร้อยเที่ยวครับ เจ้าโคเบเฮาก็ยังทำงานทุกมือครับ ช่วงนี้จะแล่นดินเป็นส่วนใหญ่นะครับ งานรื้อป่างานขุดสระดีจะบ่บ่ บ่ค่อยมีปานใดในช่วงนี้นะครับ เป็นงานถมที่ส่วนใหญ่ครับ นี่ครับทีมงานเสี่ยเอ็มมาแล่นร่วมครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่ง ตรงเทถมสระนะครับ ครับ พาพี่น้องไปเบิ่งหม่องเทครับ ถมสระนะครับ โอ้ดิน งามครับดินเป็นดินลูกรังผสมดินเหนียวนะครับ โอ้ อยู่กับคูโบต้าสี่สิบเจ็ดแรงครับ ถือว่าแห้งครับ โอ้ ระวังเด้อลูกพี่เอ้ย ตกสาได้ดิ ไอ้ ระยะทางจากบ่อมาถึงตรงที่ ประมาณโลหนึ่งนะครับ รถแล่นน้ำกันอยู่หกคันครับ นี่ครับพระเก่าครับ โอ้ เก่งครับเก่งครับ โชเฟอร์ นี่โอ้ มาอีกคันละครับ อันตรายนะครับแบบนี้ครับ ต้องดำไปน้ำเลยครับ ถอยไปลึกเดี๋ยวตกสานะครับ ตรงนี้ก็เป็นสาเก่าครับ มีการมีงาน เอื้อนใช้เอื้อนหาได้นะครับกับทีมงานเจริญชัยกุดดูครับ ที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ครับ โอ้คนขับฝีมือด้วยครับเนี่ย ขนาดรถสี่สิบเจ็ดแรงนะครับ เล่าเกียรติแป๊บเดียวครับ สุดยอดเลยครับ นี่เป็นงานถมสาครับ เป็นงานเกี่ยวครับบ่แม่นงานเหมาคือรถไถเป็นของลูกค้าเองนะครับ ลูกค้าบอกว่ามีรถไถเองนะครับ มาอีกขั้นแล้วครับ โอ้ฝีมือได้ครับนี่ รถแลนหกคันเราเกียรติท่านไหมครับ นี่ครับลูกค้าครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจทีมงานนะครับ โอ้เกียรติลงไปเลิกได้ลูกพี่เอ้ย เป็นดินลูกลั่งนะครับเป็นดินให้หน้าแต่ว่าดินงามครับ ถ้าถมสระแบบนี้จะเต็มเร็วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ